จับมาจากนาดอน ช่วยเขาหน่อยวันนี้ไม่กินเขา รีบมาเลยจับยังไม่หมดปวดหลังหมดเลย นะ เดี๋ยวเขาจะตายก่อน <laughs> ไอตัวไหนที่มันตายก็ แล้วแต่เขา มาปล่อยน้ำใหญ่ อย่าให้โทรศัพท์ตกร่อง นะ อ้าว ถ้าโอ้โหเป็นกิโล หลายร้อยตัว ให้เจ้าไป ทำมา อยู่ตาม ตามวิถีชีวิตของเจ้านะ ให้เจ้าอยู่ไปอย่างปลอดภัยกันแล้วกัน วันนี้ เอาปลานาดอนที่มันจะแห้งคอตายช่วยเขา นี่ ได้หลายร้อยตัวแล้วเป็นพันๆตัว หนึ่งกระติก ไม่ใช่หนึ่ง รีบจับมาเลยปวดหลังหมดเลยเพราะว่ากลัวเขาจะกระทบกระเทือน จากนาเรามาน้ำ ใหญ่ตรงนี้ก็ ครึ่งกิโลเมตร ครึ่งกิโลห้าร้อยเมตร เอาแล้วนะให้เจ้าไปอยู่ทำมาหากินตามวิถีของเจ้ากันแล้วกันนะวันนี้ปล่อยปลาจ้า ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ท่านจงโชคดี ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆรางวัลแจ็คพอตหรืออะไรก็แล้วแต่นะขอให้เฮงๆขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้สวยๆให้รวย คนที่เป็นข้าราชการก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นทุกปีทุกปี ปล่อยปลาจ้าวันนี้ ปลามันจะแห้งขอดตาย น่าจะเป็นพันๆตัวจับจนปวดหลังหมดเลย นะจ๊ะ ให้เจ้าไป อยู่น้ำใหญ่ ถ้าไม่งั้นถ้าไม่ช่วยเขาก็จะแห้งคอตายวันนี้ปล่อยเขา ให้เขาไป ใช้ชีวิตตามวิถีชีวิตของ ปลา และก็มีปูด้วยมีปูมีปลามีหอย ปล่อยทั้งหมดเลย เสียงน้ำสาไหล เอาละวันนี้สบายใจแล้ว ให้คนที่ปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยปูอะไรจงมีความร่มเย็นเป็นสุขอยู่แบบยั่งยืนจ้า ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ทางเรียวทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok อะไรก็แล้วแต่นะ ขอบคุณหมดหรือยังยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ออกไปสิเออเอาละหมด เรียบร้อย วันนี้ปล่อยปลาจ้าปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยหอย ขอบคุณแตนแตนแตนแต่รารารารันปล่อยปลาจ้า